สวัสดีครับ พบกับกิ่งก้านใบอีกแล้วนะครับ เช่นเคย วันนี้เราจะมาขุดปอทะเลกันนะครับ ปอตัวนี้เป็นปอไทยประมาณขนาดนี้นะครับทำลงดินไว้ประมาณหนึ่งปีนะครับ เอารายละเอียด เอาเมนเอาอะไรได้ครบนะครับ เราก็จะขุดขึ้นมาได้เวลาขุดขึ้นมาทำรายละเอียดแล้วนะครับ โอเค ไปกันเลย ทำการตัดแต่งรากนะครับ ที่เกินมานอกกระถาง นะครับจะถอดกระถางตัวนี้ออกมา เราจะตัดแต่งรากข้างในนะครับอ่าเพื่อลงไปปลูกใหม่อีกครั้งหนึ่ง นะครับ ตัดแต่งรากที่ขดในกระถางออกบ้างนะครับ วัสดุปลูกของเรานะครับ ก็มี ขุยมะพร้าวดินภูเขาไฟดินใบก้ามปูนะครับ ผสมคลุกเคล้ากัน และ ลำใหญ่นะครับ อ้าวอย่างละหนึ่งส่วน นะครับขุยมะพร้าวใส่ไป ดินภูเขาไฟนะครับ เพื่อความร่วนของดินนะครับเวลาจะ เวลารากออกฝอยก็ออกนะครับ และ สุดท้ายดินใบก้ามปู ตัดแต่งรากเสร็จแล้วนะครับ เราก็นำน้อง ปอทะเล ลงไป ปลูกหาตำแหน่งหาท่าที่ถูกใจนะครับอ่า ตอนนี้ผมชอบท่านี้ เอาท่านี้ละ อ่าเราจะเราจะเอาท่านี้กันนะครับ นี่ โอเคเสร็จแล้วเราก็กลบวัสดุปลูก ลงไปนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการปลูกปอทะเลสายพันธุ์ไทย นะครับน้องได้เวลาที่เอาขึ้นมาทำรายละเอียดแล้วนะครับ การเกลี่ยทรงนะครับ อยู่ที่เรา นะครับ เราสักพักเราพอปลูกเสร็จแล้วเราจะ ลดน้ำยาฆ่าเชื้อราแล้วก็น้ำยาเร่งรากนะครับ ทิ้งไปในร่ม สักร่มลำไรนะครับ สักอาทิตย์หนึ่งพอน้องแตกใบออกมาดีๆ แล้วค่อยขยับออกแดดนะครับฝากติดตามปอทะเลปอไทยต้นนี้ด้วยนะครับ ขอให้มีความสุข กับการทำบอนไซครับผม